ในห้างปาเต๊ะหาเพลงในโสไม่มามาเล่นที่ห้างรัตนบาลาไปฟังนะจ๊ะ
ปาเต๊ะให้ในจรร้องสาวน้อยเล่นน้ำ นายห้างปาเต๊ะให้กอกแหลรัชมังคลา ปาเต๊ะให้ในจรร้องฉิมเล็ก นายห้างปาเต๊ะให้ในใหญ่กันในเจียกร้องแขกสลาย นายห้างปาเต๊ะให้ในใหญ่กันในเจียกร้องที่บุงหา ในสุกร้องลำพระรอข้างลาวทั้งหมด ปาเต๊ะให้แปรทำเชิดเชง ในห้างปาเต๊ะหาเพลงในโสไม่มามาเล่นที่ห้างรัตนบาลาไปฟังนะจ๊ะ ปาเต๊ะให้ในจรร้องหนักเดียว คือในห้างปาเต๊ะเขาเข้ามาตะนอกเขาให้ฉันมากอกแหล่ที่นอนสอนบุตรคือตัวฉันนั่นคือในทรัพย์ท่านทั้งหลายอยากได้ก็ซื้อเข้าไปเถอะเป็นตามดี ปาเต๊ะให้ในสุขในจรร้องเมื่อมะโดดบวชเป็นพระ ปาเต๊ะคอนเสิร์ตร้องส่งเขมรโพธิสัตว์เขา เชิญในห้างปาเต๊ะเชิญในทรัพย์มาร้องแหลมโนราท่านทั้งหลายจะฟังก็ขอเชิญท่านฟังซะในเวลาวันนี้
ในห้างปาเต๊ะหาเพลงในโสไม่มามาเล่นที่ห้างรัตนบาลาไปฟังนะจ๊ะ
ปาเต๊ะให้ในจรร้องสาวน้อยเล่นน้ำ นายห้างปาเต๊ะให้กอกแหลรัชมังคลา ปาเต๊ะให้ในจรร้องฉิมเล็ก นายห้างปาเต๊ะให้ในใหญ่กันในเจียกร้องแขกสลาย นายห้างปาเต๊ะให้ในใหญ่กันในเจียกร้องที่บุงหา ในสุกร้องลำพระรอข้างลาวทั้งหมด ปาเต๊ะให้แปรทำเชิดเชง ในห้างปาเต๊ะหาเพลงในโสไม่มามาเล่นที่ห้างรัตนบาลาไปฟังนะจ๊ะ ปาเต๊ะให้ในจรร้องหนักเดียว คือในห้างปาเต๊ะเขาเข้ามาตะนอกเขาให้ฉันมากอกแหล่ที่นอนสอนบุตรคือตัวฉันนั่นคือในทรัพย์ท่านทั้งหลายอยากได้ก็ซื้อเข้าไปเถอะเป็นตามดี ปาเต๊ะให้ในสุขในจรร้องเมื่อมะโดดบวชเป็นพระ ปาเต๊ะคอนเสิร์ตร้องส่งเขมรโพธิสัตว์เขา เชิญในห้างปาเต๊ะเชิญในทรัพย์มาร้องแหลมโนราท่านทั้งหลายจะฟังก็ขอเชิญท่านฟังซะในเวลาวันนี้
ในห้างปาเต๊ะหาเพลงในโสไม่มามาเล่นที่ห้างรัตนบาลาไปฟังนะจ๊ะ
ปาเต๊ะให้ในจรร้องสาวน้อยเล่นน้ำ นายห้างปาเต๊ะให้กอกแหลรัชมังคลา ปะเต๊ะให้ในจรร้องฉินเล็ก นายห้างปะเต๊ะให้ในใหญ่กันในเกียรติร้องแขกสลาย นายห้างปะเต๊ะให้ในใหญ่กันในเกียรติร้องจีนบุผา ในปลุกร้องลำพระรอข้างลาวทั้งหมด ปะเต๊ะให้แปรทำเชิดเข่ง ในห้างปะเต๊ะหาเพลงในโตไม่มามาเล่นที่ห้างรัตนบาลาไปฟังนะจ๊ะ ปะเต๊ะให้ในจรร้องหนักเดียว คือในห้างปะเต๊ะเขาเข้ามาตะนอกเขาให้ฉันมากอกแหล่ที่นอนสอนบุตรคือตัวฉันนั่นคือไม่ทรัพย์ท่านทั้งหลายอยากได้ก็ซื้อเข้าไปเถอะเป็นตามดี ปะเต๊ะให้ในปลุกในจรร้องเมื่อมะโดดบวชเป็นพระ ปาเต๊ะคอนเสิร์ตร้องส่งเขมรโพธิสัตว์เขา เชิญในห้างปะเต๊ะเชิญในทรัพย์มาร้องแหลมโนราท่านทั้งหลายจะฟังก็ขอเชิญท่านฟังซะในเวลาวันนี้
ในห้างประเทศหาเพลงในโสไม่มามาเล่นที่ห้างรัตนดาราไปฟังนะจ๊ะ
ปะเต๊ะให้ในจรร้องสาวน้อยเล่นน้ำ นายห้างปะเต๊ะให้กอกแหลรัชมังคลา ปะเต๊ะให้ในจรร้องฉินเล็ก นายห้างปะเต๊ะให้ในใหญ่กันในเกียรติร้องแขกสลาย นายห้างปะเต๊ะให้ในใหญ่กันในเกียรติร้องจีนบุผา ในปลุกร้องลำพระรอข้างลาวทั้งหมด ปะเต๊ะให้แปรทำเชิดเข่ง ในห้างปะเต๊ะหาเพลงในโตไม่มามาเล่นที่ห้างรัตนบาลาไปฟังนะจ๊ะ ปะเต๊ะให้ในจรร้องหนักเดียว คือในห้างปะเต๊ะเขาเข้ามาตะนอกเขาให้ฉันมากอกแหล่ที่นอนสอนบุตรคือตัวฉันนั่นคือไม่ทรัพย์ท่านทั้งหลายอยากได้ก็ซื้อเข้าไปเถอะเป็นตามดี